อึบ อือ อือ อึบ สวัสดีครับผม วันนี้ก็พาพี่น้องออกมาเลาะหามิ้มอีกเหมือนเดิมแล้วครับ วันนี้เลาะมาริมคลองครับผม มาดูรังที่เราเห็นไว้ด้วย เห็นไว้เกือบเดือนแล้วล่ะครับผมว่า ถ้าไม่หายก็หม้อล่างแล้วเพราะว่า ครับก็ไผ่ก้อนนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเหลือไหม ผมเห็นไว้อยู่ฝั่งนู้นครับอยู่ข้างนอกฝั่งนู้น เดี๋ยวมาลุ้นไว้ด้วยกันครับพี่น้องว่ามันจิรอด ตาเขาไหม เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ นั่น ยังอยู่ครับผม โอ้หม้อล่างแล้ววะ อ้าว ลุยลุยครับผม <laughs> อยู่เฉย เอออยู่หม้อล่าง เราจะเหลืองครับเดี๋ยวสักครู่ครับผมแล้วลมควันดูลังเหลืองเลยครับลังจะล่างแต่หัวน้ำดีครับผมเดี๋ยวขึ้นตัดกันเลยครับ อึบ อึบโอ้ โอ้หัวน้ำหัวน้ำหัวน้ำ เออมาแล้วนี่หัวน้ำดีอยู่ครับ หลังแรกครับผม ได้แต่หัวน้ำครับ หวานหวานพี่น้องครับ เรามาเจออีกแล้วครับผมอีกหนึ่งลังครับ นี่ สังเกตนะพี่น้อง นี่ครับผมปจิตครับเลาะหามาเนี่ยครับตามพุ่มน้อยๆแบบนี้ครับ มันชอบอยู่ครับผม มาเจอจนได้ครับผม นี่ครับ อยู่กิ่งมะนาวครับต่ำๆนั่น นั่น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  แตกลัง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 มาแล้ว เอ้ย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 บินชนผมเลย <laughs> ต้องเป่าควันไปก่อนครับ พุ่มน้ำพุ่มน้ำ อืมอืม ว้าวหัวน้ำ อืมน้ำดีด้วย จัดการกันเลย อึบ อือหือ อือหือหัวน้ำ โอ้ยสุดยอด โอ้ สุดยอดหัวน้ำเลยครับ อีกหนึ่งลังครับผม ได้แต่หัวน้ำครับเดี๋ยวก็ยังดีนักตึงเลย สองหัวน้ำแล้วครับ เจอแล้วครับผมลังหนึ่งพี่น้องครับ ลังใหญ่เลย โอ้ ว่าหมอล่างหรือว่านี่ <laughs> นี่ ลังอย่างใหญ่ครับโอ้โหลังใหญ่จริง เออ ปอเลยน้อง ลังอย่างใหญ่ครับผม อืด ดูดู โอ้ ใหญ่ครับ ลังที่สามของเราครับ สองลังน่ะได้แต่หัวน้ำครับลังนี้นี่โอ้อาจจะได้ลังอยู่ ไม่งั้นก็ล่างแหละ <laughs> อาจจะได้แต่หัวน้ำหรือไม่มีหัวน้ำเลยครับเพราะว่าฝนมันตกเนาะเหมือนมันจะถอดถอดนะ โอ้ถ่ายลังขาวเลยครับถือว่ารอลุ้นหัวน้ำกันครับผม น้ำน่าจะดีอยู่นะผมว่าเนี่ย ถ่ายลังขาวจั่วเลย ลังใหญ่ครับพี่น้อง แล้วมารอลุ้นหัวน้ำกันครับ อืดดูน้ำครับผม อุ้ยอย่างงาม ผมมารอลุ้นลังกันดีครับถอดผมว่าน่าจะถอดตรงกลางอ่ะแหละ สักวงหนึ่งเดี๋ยวลมควันอีกนิดหนึ่งครับเดี๋ยวก็ตัดคอนกัน ตัดกิ่งก่อนครับอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ ออกมาเร็วอือโอ้ติดอะไรเนี่ย ติดอะไรติดอะไร ติดอะไรไม่เห็นออกมา อืดตัว หลังสวยครับผม ไปเดี๋ยวเอาลงไปเขย่าข้างล่างครับอือหือ อือหือ เออ ใช้ได้ใช้ได้ลังนี่ ไม่ธรรมดาครับขาวจั่วเลยไปเดี๋ยวเราออกกันครับ เข้ามาก็ไผ่กอแรกก็ จัดเลยครับผมลังใหญ่ครับ เดี๋ยวเดินดูอีกครับแล้วก็ไผ่กอนู่นดา เดี๋ยวจะไปดูพุ่มนี่ดาครับเผื่อมันมี แล้วก็จะวนก็ไปคืนออกไปนู่นครับไปหารถเนาะ ลังแรกครับผมมันหมานครับ ในจุดนี้ลังแรก มันชอบลงเป็นคู่ครับผมเดี๋ยวไปดูอ่ะมันจะมีคู่ไหมแถวนี้ ผึ้งมันชอบลงเป็นคู่นะ เฮ้ยนั่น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 มามองเห็นแล้วครับนู่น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 เอาละเอาละโอ้ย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 น้ำเกาะ เจอแล้วเจอแล้วครับผม เห็นแต่ลายลาย รังใหญ่ไหม อู้นี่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  ดูฝั่งนี้ครับ อู้ดูหัวน้ำ ดูหัวน้ำครับผม ใหญ่แท้ๆรังนี่ อืดนู่นนะใหญ่ลงมานี่ โอ้ อ๋อ เดี๋ยวลมควันจัดการตีเลยครับผมตูบดอกเดียวเหมือนเดิม กว่าจะได้แต่ละลังครับ ต้องตัดแบบจน มือพองนะครับ เฮ้ย แค่หนีบน้ำก็เป็นครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ดู ดูเป็นกองเลยครับ ดักกว่าจะได้แต่ละลังพี่น้องเออเอายากจริงๆครับ มาลุ่นหัวน้ำอีกครับผม ไม่ใช่ดูดน้ำไปเลยนี่นี่ โอ้ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว อืดอึบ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 เออ ไปเดี๋ยวออกกันครับผม จะไปเขย่าแม่ข้างล่างกันครับ อีกหนึ่งลังครับผม ลงตะกร้าไป อืดใหญ่ครับ เอาละ หมานมันหมานครับผม ลังที่สี่ครับ ผมจะแนะนำอีกอันนึงนะครับใครแบบ ลองหาผึ้งแบบเนี้ย สะลูกเก่าๆเนี่ยครับเนี่ย เป็นบ่อเก่าแบบนี้ แต่มันเป็นพุ่มต้นตะโกครับน้อยๆแบบนี้แหละริมบ่อครับ มันจะมีครับ นี่ แบบนี้เลยครับ เบลเลอร์เลย รังสวยอยู่ เดี๋ยวสักครู่ครับผมเดี๋ยวรวมควันตีกันเลยครับนี่ก็รังที่สามแล้วครับผม ที่อยู่จุดนี้นะ ตะกี้นี่ได้ตรงนู้นครับกอไผ่สองกออยู่ตรงนึงนู่นกอไผ่อยู่ฝั่งนู้นครับอีกฝั่งหนึ่ง มีแต่รังใหญ่ๆครับอันนี้อยู่ริมบ่อครับผม เดี๋ยวจัดการลมควันตีกันเลยครับ อือ อือ อึบ อืม ว้า อู้น้ำหวานอย่างดี แต่ว่าถอดครับผม ตัวอ่อนถอดไปนิดนึงครับแต่น้ำหวานดีครับผมอ่ะ ไปออกกันครับผม เอาละ รังที่สามครับผมของจุดนี้ครับ มาไล่เรียงกันอีกทีนึงครับผม รังที่หนึ่งครับอยู่กอไผ่ก้อนนี้ครับ รังที่สองอยู่ก้อนนี้ครับผม รังที่สามอยู่ต้นตะโกอยู่ติดพื้นตรงนู้นครับ ไปครับผมใหญ่ไม้ครับหิวน้ำแล้ว น้ำมดกินครับผม <laughs> ไปเดี๋ยวเราเลาะกันไปดูอีกจังนิดนึงครับผมจะได้เข้าบ้านกันครับ ลองมาเช็คดูฝั่งที่ผมเคยได้ครับปีที่แล้ว เจอจริงๆครับผม นั่น อู้ดูหัวน้ำดูนั่น โอ้ เจอจริงๆพี่น้องอุ้ย อู้ดูดูนั่น นะครับ หัวน้ำบิดตาเลยนะ อืม เดี๋ยวลมควันตีกันเลยครับ อู้น้ำไหม โอ้โห มีจิตตัดยังไงเนี่ย โอ้โห กิ่งคอนโคตรใหญ่เลย อือ อือ อือเอาละ หลังจากนี้คงต้องใช้เลื่อยครับผม นี่หัวหน้ำอย่างดี อืม โอ้ย อืมเคาะเลย อู้อย่างสวย น้ำอย่างใหญ่ ต้องไกลกันไกลช่วยแล้วครับคันนี้ เพื่อใบไม้มันฉีกครับอึ๊บนั่น อู้ย นี่เกือบขาดอู้ น้ำอย่างสวยรังก็สวยด้วย แต่ฝั่งนี้ยังมีแผลนิดนึงครับไม้มันตำเข้าไป ผมก็ลืมดูมันไหลลงนะคน ผมน่ะไหลลงไปไอ้ตาม ขอบคลองเลยครับมันก็เลยไป พาไม้ตัวนี้ไปถิ่มกับไม้ข้างล่างที่ผมเลื่อย อ่ะอีกหนึ่งรังครับผม อืดงามครับ เอ๊ะเป็นแผลนิดนึงครับ ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ นิดๆหน่อยๆครับ อ่ะ รังที่เท่าไรแล้วดูนี่หกจุดเจ็ดเลยด้วยครับ อ่ะ เดี๋ยวดูไปอีกนิดนึงกลับบ้านครับผมบน ครับข้ามคลองครับกลับบ้านเลย มาแวะดูกอไผ่นี่ก่อนครับนี่ ริมคลองครับปะ แบบนี้นะ พุ่มแบบนี้นะสนใจจริงๆครับ เดี๋ยวเรามา วนดูครับข้างล่าง แบบเนี้ยต้องจอดดูเลยครับนี่ โอกาสมีสูงอะแบบนี้ อืดอย่างหนา อ๋อ เฮ้ย ใช่ไหมนั่นน่ะ หึ ผมว่าใช่นั่นน่ะนั่นน่ะอยู่ข้างในนะครับ ใช่จริงๆเนี่ยผมว่า ผมว่าแล้วพุ่มแบบนี้ โอกาสใช่มีน่ะสูงเลยครับเลย เจอจริงๆครับผม อยู่ก็ไผ่ล่มนี่ สักครู่ครับเดี๋ยวถ่ายดูชัดๆนั่นแหละครับโอ้ผมมองเขามาเห็นได้ยังไงเนี่ยสักครู่ครับผมเดี๋ยวลงควันตีเลยครับ ถูกดอกเดียวอีกเหมือนเดิมครับ ปาดของน้ำอย่างสวย เอา ดูแบกช่องจักนิดครับผมก่อนตัดลังกัน อู้ บาดเถอะ ไม่ ธรรมดาครับผม อีกหนึ่งลังครับเดี๋ยวเขี่ยแม่ไปตรงนี้นะครับ กำลังใส่ตัวละอ่อนครับ แหมนิดเดียว แต่ได้น้ำครับผม น้ำผึ้งเดือนหาครับ อุ้ยมันหมานมันหมาน ไปเดี๋ยวออกกันครับ น่าจะลังสุดท้ายแล้วครับผมนี่ อีกหนึ่งลังครับน้ำอย่างดีครับผมตัวอ่อนนิดเดียวครับแต่ก็ได้น้ำครับผมอย่างสวยเลย น้ำเต็มตาดีครับน้ำในคลองก็เริ่มแห้งแล้วครับ ผึ้งก็เริ่มลงคลองครับช่วงนี้ ตอนนี้ผมก็หาเลาะตามคลองครับ ไปตามนี่ครับไปนู่นแล้วก็วนก็มาคืนครับ ไอ้สองลังครับฝั่งนี้ แต่จุดนู้นครับในบ้านฝั่งนู้นครับ ได้มาสามลัง แล้วก็ได้เลาะบาทอีก สองลังครับผม เป็นเจ็ดลังครับวันนี้ นี่คือจะได้สมมาภาควรแล้วครับ เจ้าคงต้องกลับบ้านแล้วครับคันนี้ เดินทาง ขับรถเลาะไปนี่กลับบ้านไปเลยครับเนาะ แล้วค่อยไปดูผลงานรวมที่บ้านกันอีกทีนึงครับผม นี่แหละครับผลงานรวมครับผม เจ็ดลังครับมันหมานพี่น้องครับอืดดูดู
น้ำผึ้ง
อู้หัวหน้าไหม ครับ ผึ้งเดือนห้าครับผมมีแต่หัวหน้าดีๆครับ อือหัวหน้า หนาไปหาอีกครับนะ ผลงานวันนี้ไม่ธรรมดาครับผมเจ็ดลังครับ ไปเสียเวลาอยู่ก็กอไผ่ตั้งนานครับผมแต่ใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมได้ทำคลิปต่อนะครับ ฝากติดตามกันด้วยครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้แหละครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ